เงียบ อืม อืมยังหนักแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมือนี้ได้เนื้อแดดเดียวค่ะ เป็นเนื้อหรือหมูคะ
หมูแดดเดียวกับแหนมสันคอครับผม
อ๋อ อ่า ของครัวคุณก้อยนะคะ ทุกคน ดู จะให้ดูเป็นเนื้อแบบ อันนี้คือลูกชายชอบมาก ซื้อติดบ้านไว้นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นอย่างนี้เลย ทอดแบบหอมๆค่ะ เป็นติดมันนะคะ
แมนครับ
ทุกคนค่ะ
นี่ไหนมาลองอู้ดูดู
กินก็ตำบักถั่ว
พี่น้อง <laughs> ติดมันเอาอันนี่
อืม หุย
อันนี้แหนมแหนมสันคอ
แหนม อันนี้แหนม
อืม
อืม
อร่อย หัวอร่อยครับ
สมๆจักหน่อย
นิดเดียว
อืม
อร่อย
กินกับ ตำถั่ว
อืม
อืม
ครับ ลองใส่สีสร้างมาอีกไหม เสียบไหม
มีความเปรี้ยวๆ หน่อยๆ ติดมัน
อืม
อืม ใครอยากกินจิ้มในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ
อันนี้ผมสั่งมาประมาณ มามาหอดผมมือแล้วผมก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้วันวันที่สามมาทำกิน
อืม
ใส่ช่องธรรมดาครับ
อาดเบิ่ง ตอนหมดไง
เนื้อหมูเดียว
ดูโอ้โห อืม
อืม แต่หมูผมบอกให้กินมันเป็นไรหมูผม
ติด ติดดูลูกกินเบิร์ด
เอาบ่โอ้ยผลไหลครับว่าท่านลูกกินเบิดล่ะ
<laughs>
โอ้ย
ไม่เกิด ไม่กินแต่ตัวมันมันเนาะ
แพ็คหนึ่งหลายๆพี่น้อง
ป้อนลูกก่อน
วันลูกคนพ่อแม่ยังกินนะ อืม ครับ เขายำแรกน้อง ซื้อมาติดไว้น้ำมัน ลูกไปโรงเรียนก็ได้กิน ตอนแป๊บเดียว กินง่ายพี่น้องเอ้ยครับ เลย
กินก็ข้าวเหนียวหอนๆจ้ะพี่น้อง
อืม อืม หมู
อันนี้เขาเรียกว่าแหนมอะไรนะ
น้ำสันคอ
สันคอ
อืม
อืม
แหนมสันคอเพิ่นสิขายไม่ไม่แบบ หลายอย่าง แหนมมวยพายแหนมสันคอ แหนมสามชั้น แหนมปีกไก่
บ่
เนื้อเดียวหมูเดียวมีแบบ เขาไปเบิ่งเลย ข้อคุณก่อย หมูก็แซ่บแต่หมูจะมีความหวานนะ หมักหวานหวานหวานนัวๆ แต่แหนมไม่หวาน บนเหนียวเนี่ย นุ่มเนาะ แซ่บ ผู้ใดอยากกินสมก็เอาไว้อีกนะ ของเขาจะห่อมา โดยใช้ถุงอุณหภูมิหน่อยใช่ไหม อืม โอ้แซ่บว่ะ อืม คนกัน
อืม ลูกเต้า กวนกัน
ก็ อืม โอ้
เงียบ อืม อืมยังหนักแล้ว
<laughs> ลองของเลย
อืม อร่อย อืม
ครับ ของห่อน
อืม พี่สายฟ้าเล่นกับหนูได้ไหมเราก็บังคับเขา
อืม ใส่คนหน่อย โอ้ยแซ่บ ต้องกับตำถั่ว
อืม เอาอร่อย อืม
ถ้าอยากอร่อยต้องเอากระเทียมนะ เจียวให้อีกนะ
แล้วแต่คนชอบ
อืม เพิ่มเจียวเจียวเลย
อืม
นี่ก็หอมเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ย
ลูกก็ได้ ลูกเต้าดอดัก
อืม ตำบักทั่วตำเองได้พี่น้องเบอร์สั่งมาได้
อืม
ที่จริงอ่ะ
อืม
ทอดเบิร์ดได้เนี่ย ทอดครึ่งหนึ่ง
เหรอ
อืม
ปลาที่ได้เยอะค่ะ
ไปเยอะ
อืม
สันคอน่ะร้อยห้าสิบกรัม แต่พวกเนื้อเดี๋ยวเดียวมื้อเดียวร้อยกรัม อืม อืม ตำบักทั่วก็แซ่บ น้องเองตำเอง อืม
อืม กินจนเบิด อืม
น้ำแซ่บ กินปูมเพิ่น มันถูก
อืม ปาดโผล่ไปแล้วข้าวเหนียวเบิดติบ ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่ ติบง่ายๆอ่ะพี่น้องจ๋า
ไปกินทุเรียน
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ด้วยค่ะขอบคุณขอบคุณด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยเขาจะลาไปก่อนอร่อยมากเลยอันเนี้ย
พวกคุณก้อย
แมนครัวคุณก้อยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ